โตเกียวมิวสิคได้รับข่าวร้ายค่ะพี่น้องว่าช่วงตีสี่น้องวิทย์โตเกียวมิวสิคประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้ยังไม่ฟื้นยังไม่รู้สึกตัวค่ะพี่น้อง น้องวิทย์เกิดอุบัติเหตุช่วงตีสี่ถึงตอนนี้ยังไม่ได้สติขอให้ปลอดภัย โอ้ยเป็นอย่างน้อค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้น้องนั่งยังได้นำอาหารจากแม่ฮักนะคะ ไปเลี้ยง คนงานแล้วก็เลี้ยงสมาชิกชาวค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมหวานค่ะพี่น้อง ได้รับความชื่นชมอนุโมทนาสาธุน้ำนองหลายต่อหลาย นี่คือหน้าตาของน้องวิทย์นะคะ ดาวเต้นหรือแดนเซอร์มือหนึ่งของโตเกียวมิวสิคด้วยค่ะพี่น้อง ฝีมือลวดลายบนหน้าเวทีบ่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง น้องเป็นคนดีมีมารยาทเว้าน้อยสุขุมคัมภีรภาพค่ะพี่น้อง แต่ว่าความรู้ความสามารถฝีไม้ลายมือด้านหน้าเวทีนั้นเต็มเปี่ยมค่ะพี่น้องบ่เฮ็ดให้ผู้ใด ผิดหวัง แต่มื้อนี้ได้รับข่าวว่าน้องประสบอุบัติเหตุตอนตีสี่ เสียใจหลายๆค่ะพี่น้องจั่งใดก็อวยพรให้ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อค่ะพี่น้องขอให้น้องวิทย์ปลอดภัยหายไวๆมื้อนี้ยิ่งเป็นมื้อที่เฮา ไปปฐมฤกษ์นะคะรถแห่ ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคอยู่น้องแทนที่สิได้เห็นฝีไม้ลายมือน้องวาดลวดลาย บนรถแห่ค่ะพี่น้องโคตรเสียดายเลยมื้อนี้เสียดายเสียดายบอกเลยว่าเสียดายสงสารน้องค่ะพี่น้องน้องต่อสู้ชีวิตมาพอสมควรไปเบิ่งท้ายคลิปค่ะพี่น้องจังใดก็อวยพรให้น้องวิทย์ปลอดภัยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองกลับมาโตเกียวมิวสิคมาสร้างสีสันต่ออีก
วิทย์ก็เลยรู้สึกแบบตกใจแล้วก็รู้สึกเสียใจไม่อยากคุยกับแม่มาก พอหลังจาก หลาย ๆ ชั่วโมงผ่านมาใช่ไหม แม่ก็แบบ ไปทำกับข้าวที่วิทย์ชอบกิน วิทย์ชอบเล่นเกมนะครับเล่นเกมคอมพิวเตอร์เงี้ยแกก็พาไป ตอนนั้นวิทย์ก็เลยได้เรียนรู้ว่าแบบ คือสิ่งที่แม่ทำอ่ะคือเขาไม่ได้เกลียดเรานะ
อืม
เขารักเรามาก ใช่ครับเขาก็เลยแบบพยายามที่จะแบบ แต่เขาไม่กล้าพูดตรงๆไงครับว่าเออขอโทษนะลูกแบบนั่นนี่นู่นโน่นเนี่ยตอนนั้นคือบินรู้เลยว่าเออคือแม่แบบไม่อยากให้
อืม
พี่น้องมันทะเลาะกันเนาะคือพี่มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนนะครับผม
อ่า
ใช่ครับเป็นพ่อแม่เดียวกันนะตอนนี้พ่อแม่ของวิทย์ก็ แยกกันอยู่นะครับ
อืม
วิทย์อยู่กับคุณแม่สองคนนะครับ
อืม
ใช่ครับ ก็อยากจะบอกนะอ่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบอกเลยแล้วกันว่าขอโทษนะครับที่วิทย์เป็นคนที่พูดไม่เก่งจริงๆนะฮะ เป็นคนกลัวไมค์มากๆก็จะพยายามที่จะ
เออได้วันนี้ได้
ฝึกตัวเองอยู่นะครับ วิทย์ประมาทตัวเองมากเวลาจับไมค์นะฮะ ขอบคุณโอกาสวันนี้นะฮะก็ ถ้าแม่ดูอยู่ก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากๆแล้วก็จะดูแลแม่ตลอดไปแล้วก็คิดถึงคุณพ่อนะครับแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะไป แวะไปหาคุณพ่อที่สารคามด้วยนะครับแล้วก็คิดถึงน้องทุกๆคนห้าคนนะครับ
เราเป็นพี่คนโต
ขอบคุณ ผมเป็นคนที่สองครับผมใช่ก็คนโตนั่นแหละครับประมาณนั้น
อ่า โอเค อ่าขอบคุณพี่วิทย์ค่ะ
หมดแล้ว
ก็สุดท้ายเข้าใจกันดีเนาะรักกันนะฮะ